สวัสดีครับคุณนายคุณดูโตเกียวมิวสิกเด้อครับพี่น้อง ฟื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเสร็จงานเมื่อคืนนะครับก็เดินทางกลับมาจากจังหวัดหนองคาย ตอนนี้ก็อยู่ที่มหาสารคามเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปทำธุระในเรื่องมหาลัยต่อนะครับ กับการส่งเอกสารอะไรอย่างต่างๆ แล้วก็จะได้ไปรับทรานสคริปต์จบนะครับ แล้วก็จะได้ขนของนะครับกลับโคราชนะครับแต่มื้อนี้ก็เลยมาขอบคุณมาลัยนะครับ ทั้ง 3 งานเลยแล้วกันนะครับเนาะ ขอบคุณอันนี้จากบ้านฮักคุณแน็กนะครับ วงที่ 1ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณอันนี้มาลัยอีกพวงหนึ่งนะครับ นะครับผมขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ ต่อมาขอบคุณมาลัยพวงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พวงต่อไปอันนี้สิเป็นงานแรกครับ อันนี้เป็นมาลัยงานแรก วันที่ 27 นะครับ ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 27 ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 27 เด้อครับ ต่อไปจะเป็นมาลัยงานวันที่ 28 ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 28 นะครับ ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 28ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นมาลัยงานวันที่ 29 เมื่อวานนี้นะครับ ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 29พี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณมาลัยงานวันที่ 29 ด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังบ้านฮักคุณแอกสุขทุกคนเด้อครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ ผมมีโอกาสพ้อกันใหม่เดือนเมษายนนะครับ ว่าเราจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไหนแน่ได้ครับ พี่น้องขอบคุณครับ
สวัสดีอดีตรักมักสาวครูเด้อ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหัวเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปหน้ามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครัวมาน้ำตา ไหลยาวคิดเห็นเราแต่กี้เขาเล่นห่วมกัน ตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนว่าครูคนงามอยู่ป.2เด้อน้อง สองหัวเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลั่นความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังใช้บัดในใบปริญญาสร้างลืมนางน้อง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเรามันมีกาส่วนน้องยาหงทองขอมองละให้ละเต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปปั้นคันแท้ ไปมาแบกแหลงน้ำตามเคยพวกเขาเอ้ยอย่าไปฟังเขาเลยเฮามาใช้ไรคาเฮาอีกาตำต้อยพอค่อยได้คู่ ล้อเลียบทงไปตามท้องหากินใจทวินสาวครูสิสับได้เดนี่ดำพี่ลีชาวนาคือพี่อายคือเด่นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นะ ขึ้นอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่มาลืมนางน้องสองเฮาวาวน้ำกันอ้อมอ้อมปิงกระป๋อมพ้นเมียอยู่พ้นแต่รอเที่ยงนกเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีที่บ่มีวันเคลื่อน ลงเงินละเพื่อนละชวนเดินเตรมาคักหลายเดโคสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาใดแต่มองเฉยๆใจคิดอยากกบเกยบอกกล้าเอ่ยว่าจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลัพธ์เพื่อเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันไม้เห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำนองคือเก่าแนวหักบอกลาเว้าเท่านั้นตำสกุลใจว่าบุญ ใจว่าเดา ใจว่าเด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 า ใจว่าหุ่นแก้มจุดพุทธมองหาวาสนาชาวนา สัมโพ เพียงนี้